เมนูข้าวหมดหม้อมาอีกแล้วค่ะ น้ำพริกเผาหมูกระจกทำง่ายๆสไตล์กุ้งเลยค่ะ เราจะใช้นะคะ กุ้งแห้งเอาไปล้างหลายๆน้ำเพราะว่าเขาเค็มนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยเอากุ้งแห้งมาทอดมาผัดแบบนี้เลยตามด้วยพริกแห้งกระเทียมหอมแดงซอย ผัดให้เหลืองผัดให้จนสุกนะคะ ส่งกลิ่นหอมมากตอนนี้ฉุนมากเลยตัวเอง เทใส่ครกพร้อมตำเลยค่ะ กระทะอย่าเพิ่งไปล้างนะ เดี๋ยวเราจะเอาที่ตำแล้วมาผัดอีกรอบหนึ่งค่ะ เราก็จะตำไม่ละเอียดมากนะคะ เพื่อนๆเอาแค่พอเนี่ยหยาบๆพอละ แล้วก็ผัดไปจนหอมเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ อย่าเพิ่งใส่พรวดพราดนะตัวเอง เพราะว่าเรามีกุ้งแห้ง กุ้งแห้งเขาก็เค็มอยู่แล้ว แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยหมูกระจกค่ะ หมูกระจกก็ซื้อสำเร็จมาถุงละ 20 บาทตัวเอง ใส่ไป 2 ถุง แค่นี้ค่ะ ข้าวหมดหม้อแล้วตัวเองกินกับผักต้ม หรือผักสดไข่ต้ม อร่อยจริงๆทำง่าย ใครๆก็ชอบกินน้ำพริกเนาะ คู่ครัวของคนไทยลองทำกันดูนะคะ ทุกคนง่ายๆ อร่อยเข้มข้นมากๆ ขอบอกเลยว่าแบบ ข้าวหมดหม้อ